พระปัญญาคุณ ความรู้ที่พระพุทธเจ้าทรงมีนั้นน่ะ ในเรื่องของโลกและชีวิตนี่ทรงรู้เนี่ย เรียกว่ารู้ไม่มีที่สิ้นสุดเราเลยเรียกว่าโลกวิทูนะรู้แจ้งโลก แต่ว่าความรู้ที่พวกเราได้รับประโยชน์เนี่ย และโลกได้รับประโยชน์เนี่ยสัตว์โลกได้รับประโยชน์เนี่ย คือความรู้สี่เรื่อง ที่เราเรียกว่าอริยสัจสี่ คือหนึ่งรู้เรื่องทุกข์ปัญหาของมนุษย์ปัญหาของ พวกเรานั้นน่ะคืออะไร สองรู้เรื่องสมุทัย สาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหานั้นมาจากอะไร สามนิโรธภาวะของความดับปัญหาหรือเป้าประสงค์ที่เราต้องการนั้นน่ะคืออะไร และสี่มรรคท่าทีที่นำไปสู่เป้าหมายที่พึงประสงค์นั้นต้องมีท่าทีในการปฏิบัติอย่างไร เข้าใจอริยสัจสี่แล้วสุขจะมากทุกข์กันทุกข์จะน้อย แม้จะมีวิกฤตอะไรเข้ามา ในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะประวัติจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจ หรือวิกฤตจากภัยโควิดก็ตาม แต่ถ้าเราเข้าใจ อริยสัจสี่แล้วจะสุขมากทุกข์น้อย เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจึงมีชื่อว่าพุทธ ชาวพุทธ แปลว่าเป็นอยู่ด้วยความรู้ ด้วยความตื่นด้วยความเบิกบานว่าของคนที่สุขมากทุกข์น้อยเพราะเราเข้าใจ สัจธรรมคือความเป็นจริงในอันที่จะมีท่าทีอย่างถูกต้องในการดำรงชีวิตเนี่ยนี่คือพระปัญญาคุณของพระเจ้า รู้อย่างอื่นเนี่ยมันไม่ดับทุกข์แต่รู้อย่างพระเจ้า ทรงรู้และสอนให้พวกเรารู้นี่ดับทุกข์ได้ ในทุกกรณีนะ อันนี้ก็คือพระคุณของพระเจ้า ทำให้เราเกิดความวางใจมั่นใจเชื่อใจไว้ใจว่าสิ่งที่พระเจ้าตรัสแนะนำให้พวกเราถือปฏิบัตินั้นน่ะเป็นสัจธรรมคือความจริงอย่างแน่นอนเราก็มีความวางใจแล้วก็อบอุ่นใจ